แม่จ๋านะคะ ถามว่าลูกไม่ยอมทานข้าวค่ะอาจารย์ ไม่ยอมทานข้าวที่โต๊ะอาหาร ถ้าบังคับก็จะร้องโวยวาย พี่เลี้ยงไม่กล้าบังคับ คนในบ้านไม่อยากขัดใจ เพราะไม่อยากฟังเสียงร้องไห้ เฮ้ย อันนี้เป็นหลายบ้านเนาะอาจารย์จริงๆการควบคุมตัวเอง
อือฮึ
มีวินัยในตัวเอง ก็เป็นหนึ่งในการฝึกลูกควบคุมและมีวินัยใช่ไหมคะอาจารย์ แค่
อือฮึ
กินข้าวเอง อาบน้ำเอง ให้เป็นเวลารับผิดชอบตัวเอง ก็เป็นเบสิกอีกอย่างนึงของการฝึกเรื่องพวกนี้เนาะอาจารย์
ค่ะ
คือเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องฝึกลูกเนาะดูแล้ว ฝึกคนในบ้าน <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ
หลายบ้านนะคะ คือ
คืออันนี้ถ้า ถ้าเรามองกลับไปก็จะเห็นว่าปัญหาของการให้เด็กเขาทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือคนที่จะต้องช่วยให้เด็กเกิดพฤติกรรมแบบนี้
อืม
ก็คือผู้ใหญ่นี่แหละนะคะ ผู้ใหญ่เป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เด็กทำพฤติกรรมบางอย่างได้
อืม
คือถ้าผู้ใหญ่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่สม่ำเสมอ
อือฮึ
ไม่คงเส้นคงวาเนาะ เด็กก็จะเรียนรู้แล้วว่าทำยังไงเนาะ เขาก็จะโยเยได้รู้ว่า
เด็กเขาฉลาด เออแต่ว่าฉลาดในสิ่งที่เราไม่อยากให้ฉลาด
<chuckles> ถูกต้องค่ะ
เล
<chuckles> ใช่
ย
เขาก็จะรู้ว่า
อา
ว่าเขาจะจัดการเรายังไงด้วยนะคะ
อะฮะ
เนี้ยก็เป็นวิธีในการที่เขาจัดการ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องทำใหม่แล้วค่ะต้องทำให้เขาเห็นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในการที่จะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ
อา
อันเนี้ยค่ะ
อะฮะ
คุยใหม่ค่ะในครอบครัวของเรา แล้วก็ เอ่อ คุยให้เด็กรู้ว่าเนี่ยพฤติกรรมที่เราต้องการเนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแบบนี้นะ
อา
อะไรเงี้ย ถ้าทำได้ ทำไม่ได้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ให้เกิดความชัดเจนไปเลย
จริงๆตะกี้เห็นคำถามถัดมาบอกว่าลูกสี่ขวบแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าลูกสี่ขวบอะ เอามานั่งกินข้าวด้วยกันเลยเนาะอาจารย์ เพราะว่าเด็กวัยเนี้ยนั่งลงกินข้าวแล้วก็ร่วมโต๊ะกันได้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วสมมติถ้าเราบอกพี่เลี้ยงให้แบบบังคับ บังคับบังคับ
อือฮึ
ไม่กล้าบังคับ อ้าว คนที่บ้านไม่กล้าขัดใจนู่นนี่นะ ก็นั่งกินข้าวด้วยกันไปเลย คือเราไม่ได้บังคับอะไร เราแค่บอกว่าอาหารอยู่บนโต๊ะนี้ ถ้าจะมากินก็มากินบนโต๊ะไม่มีใครเสิร์ฟข้างนอก
อือฮึ อือฮึ
ก็จบ
อือฮึ
ลูกจะร้องไห้งอแงไงก็คือเราไม่ได้ขัดใจหรอก
อือฮึ
แต่เราก็แค่แบบไม่ได้บังคับ มานี่ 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 แต่เราก็อ่ะกินไม่กินก็แล้วแต่ แต่ข้าวอยู่นี่ต้องจัดการตัวเอง
อือฮึ
คือมันเป็นการปล่อยให้ลูกจัดการเรียนรู้เองบ้าง ปล่อยให้ลูกหิวบ้าง นี่คือเรื่องจริงเนาะอาจารย์
ใช่ค่ะ
บางบ้าน ไม่ไม่กินเดี๋ยวหิวนะเดี๋ยวหนูขาดสารอาหาร
ไม่ได้ <chuckles> ใช่ ค่ะ เป็นห่วง
ใช่ เป็นห่วง ลูกจะไม่เข้าใจและลูกจะไม่กลัว เพราะลูกไม่เคยเข้าใจเลยว่าหิวคืออะไร เดี๋ยวแบบ เก้าโมงก็มีข้าวเสิร์ฟ กินถึงสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
เที่ยงก็มีข้าวอีกแล้วสักพักนึงก็บ่ายสองก็เข้ามื้อบ่ายอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
คือลูกไม่รู้จักคำว่าหิว เขาก็จะไม่กลัวสิ่งที่เราขู่ว่าเดี๋ยวขาดสารอาหารนะลูก เดี๋ยวสมองไม่โต เดี๋ยวการเรียนรู้ไม่เต็มที่ คืออะไรอ่ะแม่ไม่เก็ตอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าอาหารอยู่บนโต๊ะ เขากินกันบนโต๊ะนะลูกนะ ถ้าหนูไม่กินก็ไม่เป็นไรลูก ลูกเล่นไป แต่เดี๋ยวหนูหิวนะลูกนะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวรู้เรื่อง วันสองวันก็รู้เรื่องเนาะอาจารย์
อืม ค่ะรู้แล้ว
เออ แต่แค่คนในบ้านต้องทำเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ต้องบังคับล่ามมากินข้าวตรงโต๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่แค่บอกว่าไม่ไปเสิร์ฟข้างนอกแค่นั้นพอนะคะ
ค่ะ
รับรองจากกุมารแพทย์และพยาบาลศาสตร์เลยว่าลูกไม่กินข้าววันสอง หมายถึงว่ากินข้าวน้อย อ่ะ แบบเพื่อฝึกวินัยวันสองวัน ลูกไม่ขาดสารอาหารแน่นอนเนาะอาจารย์ แล้วมื้อถัดไปจะกินได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ แต่จริง ๆ อะ ถ้า ถ้าร่างกายมันเรียกร้องอะเดี๋ยว
อืม
ค เดี๋ยวคน เดี๋ยวเด็กเองอะค่ะ ก็จะทนไม่ได้เอง
อืม
อา
ใช่ ถ้าสมมุติเช้าไม่กิน เดี๋ยวเที่ยงก็จะวิ่งมาที่โต๊ะเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์ สำคัญคืออย่าเสิร์ฟขนมกับนมนอกมื้อเนาะเออ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าเราคิดง่าย ๆ ก็คือว่าจริง ๆ เด็กอะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างถ้าเรียนรู้มาแบบไม่เหมาะสมบางอย่าง
อือฮึ
เขาก็จะทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมออกมา แต่ถ้าเขาเรียนรู้อย่าง
อืม
อย่างถูกวิธีในการที่เราจัดการพฤติกรรมให้มันเหมาะสมเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันก็จะ อ ได้พฤติกรรมที่ดีออกมา
อืม
อา อันเนี้ยอย่างที่เขาร้องนอกโต๊ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราให้นม ให้อาหารขนม
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียน เรียนรู้ว่าไม่ต้องอยู่บนโต๊ะก็ได้ เพราะเดี๋ยวต่อไปก็ได้กินเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้
ใช่ มันคือ สิ่งที่ผู้ใหญ่ให้การเรียนรู้กับเด็กในแบบนั้นเองใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ค่ะ